วุ้นผงตาโทรศัพท์กับเมนูทำง่ายถ่ายรูปสวยวันนี้ขอเสนอเมนูวุ้นถั่วแดงโยกัง เริ่มต้นโดยการนำถั่วแดงที่ต้มจนเปื่อยใส่น้ำตาลตามชอบ และไปปั่นจนละเอียด แล้วพักทิ้งไว้ จากนั้นนำวุ้น 1% เท่ากับ 5 กรัม หรือ 2 ช้อนชา แช่วุ้นลงไปในน้ำประมาณ 10 นาที แล้วนำขึ้นตั้งไฟ คนให้เดือด เช็คให้วุ้นละลายดี จากนั้นใส่ถั่วแดงที่เตรียมไว้ คนให้เข้ากัน แล้วยกลงจากเตา เทใส่พิมพ์ที่เตรียมไว้ เมื่อวุ้นเซ็ตตัวดีแล้ว แกะออกจากพิมพ์ จัดใส่จานก็พร้อมเสิร์ฟความอร่อยกับวุ้นถั่วแดงโยกัง ที่ทำง่ายอร่อย และถ่ายรูปสวย